เอาเรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้เปรียบเทียบเศษส่วนนะครับระหว่างเศษ1ส่วน5กับ2ส่วน7นะ พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยดูเลยว่า ยังไงครับ2ตัวนี้มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะแต่เราก็ไม่รู้ทำไงว่าตัวไหนมากกว่ากันใช่ไหมครับสิ่งแรกที่เราจะต้องหาก็คืออะไรครับครนของตัวนี้นะคือเราต้องการทำให้ส่วนเนี่ยมันเท่ากันก่อนนะ ที่เราต้องหาครนเพราะเราต้องการทำให้ส่วนเนี่ยมันเท่ากันนะ เพราะว่าเมื่อส่วนเท่ากันเราก็จะรู้ว่าทำไมครับ เศษส่วนตัวนี้ตัวไหนเนี่ยมันมีค่ามากกว่ากันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันมีกับ5กับ7แต่5กับ7เนี่ยมันเป็นอะไรครับจำนวนเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้น เราก็รู้ทันทีว่า ครนของข้อนี้นะคืออะไรครับ ครนของข้อนี้คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ5 7 35ถูกไหม เท่ากับ35ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวที่มาคูณนะกับ ตัวแรกนะให้มันเป็น35ก่อนนะเพราะฉะนั้น1ส่วน5คูณกับอะไรให้มันเป็น35ครับ คูณกับ7ถูกไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาคูณก็ต้องคูณ นะคูณ7ส่วน7เพราะอะไรครับเพราะว่า7ส่วน7มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหม ใช่ไหมครับนะ1เพราะฉะนั้นเวลาเราคูณเราก็ต้องคูณ7ส่วน7นะ7ส่วน7เนี่ยมันพอเราตัดแล้วมันก็มีค่าเท่ากับ1แสดงว่าค่าไม่เปลี่ยนแปลงถูกไหม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับ ตัวบนคูณตัวบนได้อะไรครับ7 7คูณ1ก็ได้7ถูกไหมครับ5 7เท่าไหร่ครับ35โอเคไหม นะครับ ตัวที่2เราเอาอะไรครับ2ส่วน7นะ ตัวที่2 2ส่วน7 2ส่วน7เราเอาอะไรมาคูณครับเราเอา5มาคูณนะ แต่5คูณข้างบนก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าค่ามันจะเปลี่ยนเราต้อง5ส่วน5นะเพราะว่ามีค่าพอตัดกันแล้วก็มีค่าเท่ากับ1ใช่ไหมก็เท่ากับตัวเดิมนะครับ นะได้อะไรครับ5ตัวบนคูณตัวบนได้เท่าไหร่5คูณ2ได้10นะครับ7 5 35เห็นไหม นะครับตอนนี้เรามันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิด7ส่วน5นะเดี๋ยวเราวงตัวนี้เลย นะ7ส่วน5กับอะไรครับ7ส่วน35กับ10ส่วน35เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ตัวไหนมากกว่ากันครับ10ส่วน35ย่อมมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รู้ทันทีว่าอะไรครับ1ส่วน5นั้นมีค่าทำไมครับน้อยกว่า2ส่วน7เห็นไหมครับง่ายไหม ใช่ไหมครับเพราะ เราเห็นแล้วว่ามันต่างกันนะ เพราะส่วนเท่ากันปุ๊บเราก็รู้ทันทีเลยนะว่าอันไหนมากกว่ากันตัวเลขที่มากก็ย่อมมากกว่าถูกไหมครับ โอเคนะครับ